กาแฟแม่ที่คว่ำ <laughs> กาแฟแม่ที่คว่ำ หึมาแต่งตัวอยู่ใกล้กาแฟแม่ <laughs> โอ้ยคว่ำซะเนาะแม่สิได้กินกาแฟบ่เนาะ อีแม่สิบ่ได้กินกาแฟนี่มันสิคว่ำนี่เออ โอ้ยทำไมสำลีชอบแหบแม่จังเนี่ย ฮะ มือแม่มีแต่แผลหมดแล้ว ชอบกัดมือแม่ ฮะ ทำไมชอบมาเล่นใกล้กาแฟแม่ เออเอา ซิมมึงดูเลือดแม่มันแสบบ่ แสบบ่แสบบ่มือแม่นี่ หึ ต้องแทะต้องแหน ดูเปลือกมังคุด เนื้อมังคุดขาวๆเออ เนื้อมังคุดดูเนื้อมังคุดนี่เนื้อมังคุดสีขาวเออ นี่แม่ดูเนื้อมังคุดนี่ขอดูเออ ดูเออ โมโหแล้วโอ้ยเออเจ็บ เจ็บแล้วค่ะยอมแพ้แล้วค่ะ ยอมแล้วค่ะอุ้ยโมโหแล้วเด็กโมโห